วันนี้เราอยู่ที่มักกะสัน มาติดตามเจ้ารถ Hitachi สี่ห้าศูนย์เก้า สีเดิมจะนำส่งวิหารแดงไปทำสีใหม่ เราจะได้สีอะไรก็มาลุ้นกันนะครับว่าเป็นสีอะไรกัน สีฟรุ้งฟริ้งหรือว่าสีดั้งเดิม ขบวนโดยสารที่สามหกเจ็ด กรุงเทพปลายทางชุมทางฉะเชิงเทรา อัลสตอมสี่สามศูนย์เจ็ดทำขบวนมา จะรีบไปไหนครับ อาจมาอย่างเร็วอย่างแรงเลย เข้าจอดที่สถานีมักกะสัน รถออกแล้วนะครับสำหรับขบวน สามหกเจ็ด ออกมาแล้วนะครับสำหรับ Hitachi สี่ห้าศูนย์เก้า เดี๋ยวก็วิ่งกลับมาที่มักกะสันนะฮะ รถถอยมาแล้ว อันนี้เป็น สีเดิมนะฮะ แล้วก็ถ้าเอาไปทำแล้วมันจะได้ฟรุ้งฟริ้งหรือเปล่า <coughs> พ่วงรถบขนไปด้วยนะโบกี้บรรทุกยานขนาดหนัก ได้เป็นอันต้อมหนึ่งสี่สองหนึ่งแปดนะ ถอดหัวรถออกนะครับ สับเปลี่ยนไปอยู่ด้านหน้า แล้วก็เดินทางไปวิหารแดง
เท่ากับหมดแล้วดิ เหลือไอ้หนึ่งเจ็ดที่เพิ่งทำมาคันเดียวเลยดิใช่ไหม ครับสี่สองหนึ่งแปดนะ สวยสวยสวยอ่ะ หมดแล้วครับ อ๋อยังมีไอ้นี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ศูนย์ห้ายังเหลือศูนย์ห้าอีกคันนึงนะ ตอนนั้นก็ หนึ่งเจ็ดนะฮะ
ก็เหลือสี่ห้าศูนย์เก้าทำเหลือที่วิ่งอยู่ตอนนี้สี่ห้าศูนย์ห้านะครับ ที่ยังเป็นสีดั้งเดิมกับสี่ห้าหนึ่งเจ็ด สี่ห้าหนึ่งเจ็ดเพิ่งทำออกมาใหม่เป็นสีดั้งเดิมนะฮะ ส่วนสี่ห้าหนึ่งสี่ที่เพิ่งทำกลับมายังไม่ออกมาวิ่งนะก็ได้สีฟรุ้งฟริ้งไป เครื่องยนต์นี่ก็ถอดออกไปหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงโครงนะ เหลือเพียง บอดี้ ตัวถังที่ห่อหุ้ม ถ้าได้สีเดิมกลับมาก็จะสวย ก็จะเหลืออยู่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นของหายากนะครับ สีดั้งเดิม เพราะว่าเพื่อนๆนั้นเข้าไปเป็นสีฟรุ้งฟริ้งกันเกือบหมด รถจะเปลี่ยนวิ่งกลับมาแล้ว อัสตอมสี่สองหนึ่งแปด เจ้าหน้าที่ขึ้นรถ เตรียมพร้อมออกเดินทางไปทำสีใหม่สำหรับ Hitachi สี่ห้าศูนย์เก้า เดินทางไปวิหารแดง
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง เตรียมออกแล้วนะครับขบวน พิเศษหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งปาอิตาชิสี่ห้าศูนย์เก้าสีดั้งเดิมนะ ไปทำสีใหม่ อีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นตำนานนะ จะไม่เห็นอีกแล้วนะครับ น่าจะเหลือแค่ศูนย์ห้านะครับส่วนหนึ่งเจ็ดที่เพิ่งทำมาใหม่นะ ไปแล้วนะครับ ออกมักกะสันแล้วนะครับ เอายังยัง มีรถอะไร
เอาเข้าทางหลีกนะ ยังไม่ออกครับเข้าทางหลีกก่อน
อะไร